นะแต่วันนี้น้องๆเยอะมากเลยเดี๋ยวให้น้อง Anong Noon แนะนำตัวเองแบบเต็มรูปแบบอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวนครสวรรค์ทุกคน <laughs> วันนี้รู้สึกว่าประทับใจมาก ขอพูดก่อนแนะนำตัวละกัน
ได้เลยได้เลย
<laughs> คือปกติอะเวลานุ่นไปงานคอสเพลย์ต่างจังหวัดอะจะรู้สึกว่า layer ก็พอมีบ้าง แต่วันนี้แบบมันแน่นไปหมด
อ่ะฮะ
มันล้นเวที
แน่นมาก และที่สำคัญคือที่พี่เห็นคือชุดเขาสวยมากอ่ะ
มันแน่นมาก ใช่แต่ละคนจัดเต็มเราก็แอบมองอะอุ้ยเขาจะเดินกันได้เหรอ
จัดเต็ม แต่เขาก็เดินได้
เดินได้ใจมันมาองค์มันลง
ใจมา จริงเพราะยอมรับเลยถ้าเผื่อว่าจังหวัดอื่นอ่ะเราก็เห็นแหละเขาก็น้องก็เยอะแต่จังหวัดเนี้ยคือการเดินพาเหรดที่นี่ไม่ง่ายนะคะถ้าจะขึ้นมาที่ฮอนี้ที่นครสวรรค์ฮอแห่งนี้เพราะว่าศูนย์การค้าเขายิ่งใหญ่มาก
มันแน่น ใหญ่จริง
พี่เดินมา3 วันพี่ยังเดินไม่ครบเลยอ่ะ
หนูก็แอบเดินมาหนูยังเดินไม่หมดเลย
จริงใหญ่มากแล้วคิดดูว่าที่เมื่อกี้ ลงไปอ่ะที่ลานไม่ได้หายไปไหนนะเพราะว่าพื้นที่เขากว้างมาก
กว้างจริงค่ะ
กว่าจะขึ้นมาถึงนี่ไม่ธรรมดาเลย
เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนเกือบลืม
นะคะ อ่ะมาแนะนำตัวเลย
<laughs> สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ชื่อนุ่นนะคะ หรือว่า name cos Anong Noon ค่ะ ที่มาของชื่อนี่มันเป็นอุบิเหตุที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่มันก็เป็น signature ที่คนประเทศอื่นรู้แล้วว่าเป็นคนไทย เอ้ย
ยังไงยังไงเล่าถึงที่มาของชื่อ cos name หน่อยตรงนี้หน่อยสิ
จริงๆแล้วอ่ะ คือนุ่นน่ะเล่น Facebook ตอนป .4 แล้วเราอ่ะจะตั้งชื่อว่าอะน้องนุ่น
อุ้ย เดี๋ยวนะ เล่น Facebook ตอนป .4 พี่เล่น Facebook ครั้งแรกพี่อายุเยอะกว่านั้นเลย โอ้โห
<laughs>
พี่อยู่ตั้งแต่25
อุ้ย
อุ้ย
อย่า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 หนูก็ทันหนูก็ทัน
ไฮไฟ โอเค โอเคเดี๋ยวเขานับอายุอ่ะแล้วยังไงพอเล่น Facebook ตั้งแต่ตอนป .4 แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะน้องนุ่น
ตอนนั้นน่ะนุ่นน่ะอยากตั้งว่าอะน้องนุ่น แล้วมันพิมพ์แยกไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยพิมพ์เป็น Anong
ก็คือ Anong แล้วก็วักนุ่นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่แล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีเพื่อนบางคนแซวเราเล่นว่าเฮ้ยชื่อ Anong เหรอไม่ใช่เว้ยชื่อ Anong นุ่น แล้วทีนี้มันก็กลายเป็น Anong Anong ลงมาจนถึงทุกวันนี้
คือจริงๆเราไม่ได้ชื่อ Anong ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยพี่ยังเข้าใจเลยว่าเอ้ยน้องเขาแบบอ๋อบางทีเขาตั้งชื่อ Facebook อะเขาจะเอาชื่อจริงแล้วตามด้วยชื่อเล่น
อ่า ใช่ใช่ใช่
แต่เราตอนนั้นน่ะเราอยากแล้ว Anong นุ่นเราเอามาจากไหนอะ
มันเป็นความผิดพลาดที่สวยงามละกัน
<laughs> ยังไงมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง Anong นุ่น
คือก็ที่หนูบอกหนูอยากตั้งชื่อว่าอะน้องนุ่น แต่มันเว้นวรรคไม่ได้
แต่ Anong นุ่นมันก็ชื่อไทยมากเลยนะ
มันใช่มันก็บังเอิญเป็นชื่อไทยไทยแล้วทีนี้จริงๆ ชื่อจริงหนูไม่ได้ชื่อนี้อาจจะอยากรู้ว่าต้องลองไปเปย์ที่บูธ Anong นุ่นแล้วแหละว่าชื่อจริงชื่ออะไร
ไปเปก่อนแล้วค่อยไปถามว่าชื่อจริงชื่ออะไร
<laughs> ไม่สแกนพร้อมเพย์ก็รู้แล้ว
นะก็เลยได้เป็น Anong Noon มา
ใช่ใช่ใช่
ทุกวันนี้คนก็เลยคิดว่าชื่ออนงแน่ๆเลย
ใช่ไม่ได้ชื่อจริงชื่ออนง
ชื่อจริงเขาก็ไม่ได้ชื่ออนงนะคะแต่ชื่อแบบดูเป็นแบบ
<laughs> ใช่ มันเป็น name cos ไทยไทยเลยใช่ไหม
ไทยๆเลยอ่ะยุคเป็นยุคแบบเรโทรนิดนึงเนาะ Anong Noon ก็เลยได้เป็นชื่อนี้มา
<laughs> ใช
Anong Noon แล้วก็ใช้ชื่อนี้มาตลอดในการ
่ ใช่แล้ว
เราเริ่มคอสตั้งแต่ เมื่อไหร่คะ
เริ่มคอสถ้าสนใจคอสเพย์อ่ะจะเป็นตอนม.3 แต่เริ่มคอสเพย์จริงๆตอนม.4
อือหือ
แต่ตอนนั้นน่ะเราทำแบบว่าทำบ้างไม่ทำบ้างเราเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่มีความชำนาญเราก็เป็นแบบความชอบเล็กๆไปก่อนแต่พอมาจริงจังจริงๆอ่ะตอน
อืม อ่า อือหืออือหือ
มหาลัยปีหนึ่งตอนนั้นน่ะเหมือนเรา
อือหือ มันก็เว้นช่วงไปเหมือนกันเนาะ
ใช่เราแค่สนใจเราศึกษาแล้วลองแต่งเล่นๆดูแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราลองตั้งใจกับงานอดิเรกที่เราชอบอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะทีเนี้ยเราก็ใช้ช่วงเวลาที่เราหายไปอ่ะเรียนด้วยแล้วก็
อ่าฮะ อ่า ค่ะ
ช่วงนั้นมันเป็นช่วงสอบเข้ามหาลัยเนาะมันก็จะไม่ค่อยได้โฟกัสว่าเราจะต้องคอย
จะไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาทำอะไรแบบนี้เท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่เราก็ใช้เวลาแบบเฮ้ยศึกษาติดตามถ้าเป็นไอดอลยุคหนูนะใช้คำว่ายุคหนู
โอ้โห ไอดอลยุคเรา
ไอดอลยุคหนูหนูชอบพี่ออนนี่มาก
ออนนี่น้องออนนี่น้องออนนี่อันนั้นเขาก็โหยคอเก่ง
ใช่ออนนี่ใช่ออน อุ้ยสมัยโน้นคือแบบป๊อปมาก
แล้วออนนี่อ่ะหน้าตาเขาอ่ะจิ้มลิ้มอ่ะ
ไม่เปลี่ยนเลย
คือหน้าเขาเหมาะกับการแต่งคอสอนิเมะจริงๆคือปากเขาเป็นแบบหายากนะคนที่มีรูปปากที่เป็นรูปปากแบบรูปปากแบบปากแมวอ่ะปากกระจับอ่ะเออ
ใช่ กระจับปากกระจับ ฟันเขาสวยด้วย
ใช่อ่ะ
<laughs> พี่ออน
ก็เลยเป็นแบบมีออนนี่เป็น
ไอดอลใช่แล้วพอเรา
เหมือนไอดอล
ตั้งใจกับงานอดิเรกของเราเรามีเขาเรียกว่าโอกาสดีๆมันก็ทำให้เราได้เจอไอดอลเราไงเออหนูเคยมีโอกาส
อ่าฮะ ค่ะ แสดงว่ามีโอกาสได้เจอกับน้องออนนี่แล้ว
ใช่ ได้ทำงานร่วมกันแล้วรู้สึกโอ้ประทับใจว่า
แล้วพอเราได้เจอกับเหมือนกับเป็นไอดอลของเราอ่ะครั้งแรกเรายังไงเราตื่นเต้นเราไปขอเขาถ่ายรูปเราไปบอกเขาไหม
โอ้โลกโลกเลยตอนแรกก็รู้สึกประหม่าเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ทำงานได้มืออาชีพมากแล้วเป็นแบบอย่างให้เราเราอยากเป็นเหมือนเขา
อือหือ อือหืออือหือ
แล้วเรารู้สึกว่าหลายๆอย่างอ่ะมันทำให้เราพัฒนาไปด้วยพอเราอยู่กับคนที่เก่งกว่าเรา
ค่ะ
ใช่มันจะได้ซึมซับหลายๆเทคนิคเวลาคอสเพลย์อะไรเงี้ยที่พี่ออนแต่งยังไงอะไรเงี้ยจริงๆก็มีหลายท่านนะที่เป็นไอดอลของหนูในวงการ
อือหือ แต่ถ้าคนแรกที่แบบเห็นแล้วประทับใจเลยก็คือน้องออนนี่นั่นเองนะคะโอเคอ่ะแล้วก็พอเราเริ่มแบบอ่ะสนใจตั้งแต่ม.3
พี่ออนใช่ใช่
เนาะม.4 เริ่มแต่งคอสแบบนิดๆหน่อยๆแล้วก็เว้นไปเพราะว่าต้องเข้ามหาลัย
ใช่ค่ะ
พอเราเริ่มมาแบบเข้าสู่วงการคอสเพลย์แบบเต็มตัวเลยอะไรทำให้เราตัดสินใจว่าเนี่ยแหละวันนี้เราจะแบบทุ่มเทกับการคอสแบบเต็มที่แล้ว มันมีจุดเปลี่ยนอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็ถ้าเราเกิดมาทั้งทีอ่ะมันก็ต้องลองตั้งใจทำอะไรสักครั้งดูมันจะได้ไม่เสียดายโอกาสว่าเรา
เออ ดีกว่าแบบผ่านไปแล้วเรารู้อย่างนี้
เคยตั้งใจกับมัน ใช่รู้อย่างนี้ใช่ใช่ใช่พอเราตั้งใจกับมันไม่รู้หรอกว่ามันจะคาดหวังว่าดีหรือไม่ดีแต่ว่าพอมันมีโอกาสที่ดีเข้ามาแล้วมันที่จังหวะมันมาแล้วเราก็คว้าไว้
เออแบบนั้น ค่ะ อืม ขวาไว้เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ทุกวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอสเพลเยอร์ที่มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับต่างประเทศด้วยอยากให้เล่าประสบการณ์ตอนนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเราไปร่วมงานกับประเทศไหนมาบ้างแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ อ่า ถ้าครั้งแรกของนุ่นนะจะเป็นประเทศสิงคโปร์ ตอนนั้นน่ะไปงานเป็น งานอีสปอร์ตเกมค่ะ Wild Rift เป็นเกมโทรศัพท์เกม mobile
อือ หือ เกมบนมือถืออืม
ใช่ใช่ใช่แล้วตอนนั้นน่ะเขาอะเชิญให้เราไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์เราคอสเพลย์แบบยืน joy ๆในงานเราให้คนมาถ่ายรูปด้วยแล้วเขาก็จะมีเหมือนแบบใบเป็นสแตมป์ถ้าเกิดเขาทำภารกิจครบเขาก็จะแลกของใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ อ่า อ๋อเป็นเหมือนพาสปอร์ตเป็นเหมือนพาสปอร์ตที่เขาจะต้องสแตมป์เพื่อทำภารกิจ mission
แล้วจะมี ใช่ค่ะแล้วจะมีฐานหนึ่งที่แบบว่าเขาต้องมาถ่ายรูปกับเราเขาได้สแตมป์จากเราอะไรเงี้ยงานนั้นก็รู้สึกว่าตอนแรกอะเอาจริงๆนุ่นอะจบเอกภาษาจีนมาแล้วนุ่นคิดว่านุ่นอะไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยแต่พอเราไปต่างประเทศบ่อยๆอะมันหูมันได้แล้วเรา
อืม อ่า เออ
พูดเป็น
เรามีพื้นฐานการแบบเรียนภาษามาอยู่แล้วอ่ะมันจะได้อ่ะเออคนที่แบบมีเขาจะมีเหมือนกับว่าเป็นสปีชีส์อย่างหนึ่งอ่ะที่แบบสามารถที่จะเรียนรู้ภาษาได้ไวอะไรประมาณนี้
ใช่ มันก็เป็นประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเหมือนก้าวเล็กๆที่แบบ
อืม ค่ะ
เฮ้ยเราอ่ะจะไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้แล้วนะเราในไทยมันอาจจะแบบเราก็รู้จักกันหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเราก้าวขาออกไปนอกประเทศเราเฮ้ยทุกอย่างมันใหม่ไปหมดเลยสำหรับเราอ่ะทั้งวัฒนธรรมแล้วก็
อ่า
layer ต่างชาติอ่ะเขาจะค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไร enjoy กับสิ่งที่เขาทำมากๆเขาไม่
อืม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 
ได้แบบว่า
คือเขาองค์ลงตลอดเวลา
องค์ลงตลอด
ถ้าเผื่อชุดยังอยู่กับเขาอ่ะยังติดอยู่กับตัวเขาอ่ะเขาจะเป็นตัวละครตัวนั้นตลอดเวลา
เขาองค์ลงตลอด คือ energy เขาไม่แผ่วเลย
เนี่ยเป็นข้อดีนะที่ทำให้เราได้แบบเหมือนกับเปิดโลกกว้างที่ทำให้เราเห็นแบบมีประสบการณ์ได้เห็นคอสเพลย์ต่างประเทศ
ใช่ ใช่แล้วก็เขาก็นิสัยแบบว่าน่ารักกันทุกคนก็
เออ อืมอืมอืม
พอๆกับคนไทยนะแต่หนูชอบงานตรงที่เขา ค่อนข้างใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบว่าชุดบางชุดอะไรเงี้ยเขารู้นะว่าเป็นแบบสำเร็จรูปเงี้ยเขาก็จะเอามาแบบ modify
ค่ะ เอามา adapt เพิ่มอีกทีหนึ่งมาโมอีกทีหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวเพิ่มให้มันแบบของฉันคนเดียวเลยอย่างเงี้ยแบบเออ
มา custom เพิ่มให้รู้ว่าถึงแม้ฉันจะอาจจะไม่ได้มีพื้นฐานการทำ
custom เพิ่ม
pattern การตัดชุดอะไรมากอย่างน้อยเอามาฉันก็มา
ใช่
adapt จนกลายเป็นชุดของฉันเนี่ยแหละ
ใช่
เออประมาณนี้
แล้วก็อีกงานหนึ่งที่นุ่นเคยไปมามันเป็นงานที่ญี่ปุ่น แต่ตอนนั้นมันเป็นงานเกมอีกแล้ว <laughs> งานเกมเป็นอีสปอร์ตของเกม
ค่ะ งานเกมงานเกม
Valorant แล้วทีเนี้ย
อ้าววอลแลน
ตอนนั้นนุ่นไปแล้วเขาให้นุ่นไปในฐานะ influ คือเขาสปอนเซอร์ให้ทุกอย่างแล้วก็แลกทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ของเรา
อ่าฮะ
แล้วเราก็ทำ
อ่า
TikTok ให้เขาเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ลงโพสต์ลงภาพให้เราเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ Happy มากแล้วก็เจอคอสเพลเยอร์ชาวญี่ปุ่นเยอะด้วยแล้วเขาแบบแต่งแบบไม่เหมือนบ้านเราอ่ะคือ
โอ้ยแต่ญี่ปุ่นเขาแต่งกันเดือดนะ
เดือดคือคนญี่ปุ่นอ่ะ
ญี่ปุ่นคอสเพลเยอร์ญี่ปุ่นคือเดือดจริง
เวลาเขาแต่งอ่ะเขาแต่งหน้าน้อยมากอ่ะหนูตกใจมากคือเวลาหนูล้างหน้าคือหน้าสดหนูเหมือนอาม่าเลยนะเอาจริงๆ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาแบบแมวแบบอาดัมโบเลโรอยู่แล้ว อาดัมโบเลโรบอกพี่เชื่อไหมคะเวลาหนูล้างหน้าไปแล้วอ่ะเดินสวนกับเพื่อนหนูอ่ะ
จริงๆ เพื่อนหนูยังจำไม่ได้
เพื่อนหนูยังจำหนูไม่ได้เลย บอกอาดัมแรงมากนะ
เฮ้ย แต่ว่าเวลาเขาแต่งอะเขาดูธรรมชาติมากอะดูไม่ออกว่าแต่งหน้าแต่จริงๆเขาบอกว่ามันเป็นใช่มันเป็นเทคนิคของเขาแล้วเขาแต่งใช้เวลาแบบนานหนูเคยดูยูทูบเบอร์คนหนึ่งเขาชื่ออาคาเซแล้วเขาเป็นคอสเพลย์ไอดอลที่ญี่ปุ่นที่แบบ
ใช่ใช่ น้อยแต่มาก อือหือ ค่ะ อืมอืมอืม
ค่อนข้างดังแล้วเขาชอบร้องเพลงแบบคอสเพลย์แล้วก็ร้องเพลงด้วยลง YouTube
เป็นสายแบบอานิซองด้วย
ใช่สายอานิซองแล้วแบบเขาน่ารักมากเพลงที่แบบเขาดังเลยแบบปุ้มเลยคือเพลงของไอเรื่องหนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์
อืม อ่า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 
แล้วเขาทำ MV สวยมากเขาคอสแล้วเขาร้องเพลงก็แบบเวอร์มาก
เขา มีการลงทุนเกิดขึ้น
ใช่แล้วหนูก็โอ้อะไรขนาดนั้นน่ะเออเรารู้สึกว่าเออคนญี่ปุ่นเวลาเขาคอสอะเขาแบบ
เออ ทุ่มเททุ่มเท
ใส่สุดเลย
เขาทุ่มเทเขาทุ่มเทจริงๆก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเผื่อว่าใครมีโอกาสได้ไปดูคอสเพลย์ที่ญี่ปุ่น
ใช่ อุ๊ยงานคอมิเกะ
จริงๆอ่ะ เขาแล้วคอสเพลย์ญี่ปุ่นเขาจะเหมือนกับเหมือนมีวัฒนธรรมเหมือนพี่เคยได้ยินมานะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าต้องถามน้องอนนท์เพราะว่าเคยไปญี่ปุ่นมาเขาจะไม่ค่อยแต่งคอสกันมาออกมาจากบ้าน
อ่า
เขาจะต้องมาแต่งที่งาน
มาแต่งที่งานเขาจะไม่ใส่
และจะมีพื้นที่สำหรับคนที่คอสเพลย์เท่านั้นและที่สำคัญนะคนที่เป็นเหล่า layer ที่ญี่ปุ่นอ่ะ เขาต้องเสียเงินมากกว่าคนธรรมดา
ถูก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 
เพื่อที่จะแต่งคอสนะ
ถูกถูกคือถ้าอย่างที่งานคอมิเกะมันจะมีงานให้เข้าสองประตู
ใช่ อืมอืมอืม
ประตูแรกจะเป็นประตูเคอร์เซอร์ที่แบบว่าพวกนักวาดโดจินชิอะไร
ค่ะ คนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่คนทั่วไปเดินเข้าไปซื้อสินค้า
อืม
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นประตูที่เข้าไปถ่ายรูปคอสเพลเยอร์โดยเฉพาะใช่แล้วถ้าสมมติว่าคุณอยากเที่ยวสองประตูเนี่ยต้องจ่ายสองใบ
แบบคอสเพลย์เท่านั้นเลย คนต้องจ่ายสองทาง
แต่ layer จะจ่าย ต้องจ่ายด้วยเหมือนกันไม่ใช่คอสเพลย์เข้าฟรีนะ
ใช่ ใช่ แต่หมายถึงว่าการจ่ายเพิ่มตรงนั้นอ่ะเขาใส่ใจตรงนี้ที่เคยได้ยินมาคือเขาจะมีพื้นที่ให้สำหรับคอสเพลเยอร์โดยเฉพาะเลยหมายถึงว่าพื้นที่ในการที่จะฝากของในการที่จะแต่งตัวเพราะฉะนั้นอ่ะไปแบบไม่ต้องกังวลที่แบบพี่คะช่วยประกาศให้หน่อยค่ะกระเป๋าหนูหายค่ะพี่คะมีใครเจออะไรตรงนี้มีใครเก็บอะไรไปจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เพราะว่าเขาจะมีเหมือนเป็นล็อกเกอร์ให้เลยนั่น
อืมอืมอืม อ่าใช่ ใช่ ใช่ใช่ เขาให้ความเป็นส่วนตัว
ใช่นั่นหมายความว่ามันเป็นเหตุผลว่าทำไมคอสเพลเยอร์ของญี่ปุ่นอ่ะเขาถึงต้องเสียมากเป็นแบบมากกว่าคนทั่วไปแต่เขาก็จะได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้น
มากกว่า อีก ใช่ค่ะ
นั่นเองนะคะ
อีกงานหนึ่งที่หนูไปแล้วหนูประทับใจที่สิงคโปร์งาน AFA
อืม
AFA เนี่ยเป็นงานที่หนูไปเดินเล่นคือเราก็มีประสบการณ์ไปเที่ยวงานคอสในไทยมาแล้วแต่เราอยากเปลี่ยน
อ่าฮะ
mood ไงอยากไปดูว่า
อยากรู้ว่าแบบถ้าเป็นแบบเป็นคนเที่ยวเลยจะเป็นยังไง
งานคอสต่างประเทศอ่ะ ใช่ไปเราไปแบบคนเที่ยวเลยแล้วก็ใส่ชุดคอสเพลย์เหมือนน้องๆอ่ะเดินเข้างานมาอะไรเงี้ยเราจำได้ว่าตอนนั้นอ่ะเราไปแบบหนูใช้ทริปใช้ชื่อทริปแบบขำๆนะ
เออ อ่าฮะ
หนูตั้งชื่อทริปว่าทริปยาจก เพราะว่า
โอ้ยดู
บัตรค่าเข้าอ่ะมันเดือดมาก
เออเออ
คือมันวันละ600 บาท
อื
แต่ฮอเขาบอกแบบใหญ่มากแบบหนูเดินวันหนึ่งมันยังเดินไม่หมดเลยฮอใหญ่มากแล้วเขาเอาบูธแบบบูธเป็นของอนิเมะ
ม
official มันลงเลยอย่างเงี้ย
ว้าว
เราด้วยความที่แบบถ้าสมมติว่าเราเดินเดินผ่านแล้วเราเจอบูธอนิเมะที่เราชอบโอ้โห
ก็คือโดนตกเต็มๆอ่ะ
ก็คือทริปยาจกเลยหมายถึงกลับมานะยาจกเลย
<laughs> กลับมานั่งแทะโต๊ะแทะอะไรเลยเออ
จริงหนูแบบโอ้โหแล้วตอนนั้นจำได้ว่า layer สิงคโปร์อ่ะเขาจะแบบ
อืม
ใส่ชุดอลังกันทุกคน อลังในสเกลที่แบบว่าคือเดินอ่ะมันต้องมีคน
นี่คือแค่คนมาเที่ยวงานนะยังแบบ
เป็นขวางได้ต้องมีคนแบบเพื่อนช่วยกันขวาง
ต้องมีพื้นที่แบบขอทางให้กับ
ใช่ใช่
layer ของผมหน่อยครับแบบนี้เลย
แล้วเขาจะตั้งป้อมกันตั้งป้อมปกติถ้าเป็นงานคอสที่ไทยอ่ะเขาจะเอาตากล้องอ่ะมาตั้งป้อมกันใช่ไหมแบบถ่ายรูปฟรีนะครับถ่ายได้นะครับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นที่สิงคโปร์
ตั้งป้อมไหนอย่างด้านโน้นด้านโน้น แบบนี้
layer ตั้งป้อมรอตากล้องมาถ่ายจริงๆแบบหนูเคยเจอ
เฮ้ย ปกติอ่ะตั้งกล้องตั้งป้อมแล้วต้องเชิญ layer เข้าไปถ่าย
ใช่ใช่แต่อันเนี้ย
อันนี้ layer ตั้งป้อมเองแล้วตากล้องมาค่ะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าบางคนเขาเดินไม่ได้ไงพี่หนูเคย
แบบนี้เหรอ เฮ้ย ชุดเขาอ่ะ
ใช่หนูเคยเจอแบบแก๊งจูสึไคเซ็นนะก็มีคนนึงแบบเป็นแบบไอ้นี่มาเลยอ่ะ เป็นคำสาปมาเลยเป็นหุ่นแบบใหญ่ๆอ่ะแล้วก็เป็นแบบเพื่อนเขาก็ยืนแบบ act กันอ่ะโหดมากหนูคิดว่าประกวดเปล่าเขาคอสเล่น
เป็นโอ้ย โหดมาก แต่เห็นแล้วบอกเลยนะอยากให้แบบเมืองไทยเราแบบมีอย่างนี้บ้างเนาะ
เฮ้ยแต่หนูเคยเจอแก๊งแบบที่งานThailand Comic Con เป็นแก๊งแบบมาเวลอะเท่มากแบบ
เนี่ยมันเท่จริง
มันเท่จริง
แต่วันนี้บอกเลยนครสวรรค์ก็เดือดไม่แพ้กันนะไม่แผ่วจริงๆเห็นน้องๆแบบ
ไม่แผ่ว หนูเดินพาเลทอะน้องน้องข้างหลังหนูแต่งลิเลียนาหนูแอบกระซิบถามเขาเดินลำบากไหมเขาบอกว่าได้อยู่ครับพี่
ได้อยู่แปลว่าไม่ค่อยได้แล้วอ่ะเอาอย่างนี้เราใครที่อยากเห็นว่าโอ้น้องอนงบอกน้องอนงนุ่นคุยสนุกมากใครอยากพูดคุยกับน้องเพิ่มเติมไปถามไปพูดคุยกันได้เดี๋ยวเพราะว่าเรายังมีกิจกรรมอื่นๆอีกนะคะอ่ะให้น้องอนงนุ่นฝากช่องทางการติดตามของเราหน่อยแล้วกันเพราะว่าต้องฟังให้ดีๆนะคะเพราะช่องทางการติดตามของเขาเนี่ยไม่เหมือนใครจริงๆนะ
อ่า ชื่อไม่เหมือนกันสักอัน
ต้องฟังให้ดีอ่ะฝากช่องทางการติดตามเราไปถึงขายของในบูธเราด้วยนิดนึงอ่ะมา
โอเคเป็น Instagram ก่อนละกันค่ะ ปกตินุ่นเล่น Instagram เป็นหลักก็
ค่ะ
IG นะคะ ANONGNOON ก็คือ Anong Noon เลยค่ะ
อนงนุ่น
ใช่ แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะ ก็จะเป็น @anongcosplayer ค่ะ แล้วก็
นุ่นจะหายไปเหลืออนงและคอสเพลเยอร์แทน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เป็น
มาต่อ
TikTok นะคะ TikTok ก็จะเป็น @anong.23 ค่ะ
อันนี้ก็ไม่มีนุ่นเหมือนกันเป็น 23แทนเป็นตัวเลขมาแทนเพราะฉะนั้น3ช่องทางตามกันให้ดีๆนะคะ
ไม่มีนุ่นเหมือนกัน เฮ้ยถ้าใครฟังไม่ทันไปสแกน QR code ที่ไทยนิ้วได้
ไปสแกนตรงนู้นได้
สแกนปุ๊บ follow เลยสะดวกมาก
อ่ะ และอันนี้ช่องทางการติดตามแล้วพิเศษที่อยากให้ใครเลยเข็มกัดจุ่ม
เข็มกลัดปกติน้องขายที่กรุงเทพแบบมันต้องสุ่มครั้งละ100แล้วก็ไม่รู้นะว่าได้ไม่ได้ใช่
เออ จุ่มเพื่อจะลอย และก็คือไม่ได้เลือกด้วยว่าจะได้อันไหนคือสุ่มก็คือการสุ่มว่าเราจะได้อันไหนแล้วแต่ดวง
ใช่แต่วันนี้นานๆทีนุ่นได้มานครสวรรค์นุ่น
ค่ะ
สามารถให้ทุกคนได้จับจองในราคาพิเศษได้
ในราคาที่ถูกกว่ากรุงเทพ
ใช่
และสามารถจิ้มได้เลยไม่ต้องจุ่ม
ใช่
จิ้มเลยจะเอาลายไหนและนี่บอกว่าเมื่อวานบอกว่าแต่คนกรุงเทพก็คงมีหมดแล้วแหละแต่เราไปขิงได้ว่าเธอต้องสุ่มใช่ป่ะเธอสุ่มมากี่สุ่มเหรอเลยได้ถึงได้ลายเนี้ยขอโทษนะเราได้มาในราคาเท่านี้แล้วก็จุ่มได้เลยแล้วถูกกว่าเธอด้วยเราไปขิงแบบนี้ได้
แล้วก็ใครที่มาอุดหนุนนุ่นก็จะได้ name card ด้วยใช่เป็นของแถมครับ
name card ไปด้วย นะคะก็เป็นวัฒนธรรมที่น้องอนงนุ่นเล่าให้ฟังว่าอย่างต่างประเทศเขาจะมี name card ที่เอาไว้แลกกันมันก็เป็นแบบวัฒนธรรมที่น่ารักอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะคะยังไงก็สามารถที่จะไปทักทายน้องอนงนุ่นได้นะคะบูธอยู่ด้านนู้นเลยนะคะ
นุ้นเลยครับ
อยู่กับเราทั้งวันแน่นอนขอบคุณมากๆเลยค่ะอนงนุ่นค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันครับ
ว้าว พูดคุยสนุกมากนี่คือถ้าเผื่อให้คุยได้ตลอดทั้งวันเราก็นั่งคุยกันอยู่ได้ทั้งวันจริงนะ